Dumpling one นี่ครับได้มาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลยเหมือนน้ำมันครับอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขา นี่ทางตรงไม่ต้องอ้อมเต็มคำ
Mister four to go.
ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่โอซาก้าครับในย่านโดงโทโบริครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามากินเกี๊ยวซ่าร้านหนึ่งในนี้ครับก็คือร้านนี้เลย พอดีไม่รู้จักเลยครับแค่อยากกินเกี๊ยวซ่าแล้วพอดีไปเจอร้านที่หน้าตาสวยงามดีครับก็เลยเข้าเลยครับไม่คิดมากครับไปไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไง กินอันนี้นะ ดัมปิ้ง อ๋อเวลาทำก็ทำตรงนี้นะครับ สั่งของเลยครับ ดัมปิ้ง โอเค dumpling one ครับ อ๋อโอเคครับได้ครับ นี่ครับได้มาแล้วก็เป็นอย่างนี้เลย เออ ง่ายดีนะครับไม่มีแถวด้วย <laughs> ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า เป็นไรเขาละเนี่ย เหมือนน้ำมันครับอันเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มเขา ยังไงอะไม่รู้เลยนะผมไม่เคยกินแล้วด้วยนะว่าเป็นยังไงนะ อ๋ออันนี้มันเป็นแบบซอสเปรี้ยวครับจะเปรี้ยวฉุนๆน่ะ อันนี้ก็น้ำมันนะ ลองดู ไปครับได้แล้วก็เดี๋ยวไปกินกัน หาที่กินนะ อย่าเดินกินนะครับ แล้วก็กินหน้าร้านเลยก็ดีครับจะได้หาที่ที่ง่ายๆ อ่ะมา ได้มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้นสามร้อยเยนก็ชิ้นละห้าสิบเยนเองอะตกชิ้นละสิบกว่าบาทครับอันเนี้ย โอ้ อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอวะ อัดของไปแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
<laughs> อืมหอมหอมน้ำมันงาครับ อ๋อร้อนร้อน รสมันเบาๆครับแป้งนุ่มๆ แต่ตรงที่ทอดนะครับ มันเป็นแป้งแบบเหนียวขึ้นมาหน่อยแล้วก็กรอบๆหนึบๆเค็มครับหวานหวานหวานผักอ่ะ ก็อร่อยดีครับเกี๊ยวซ่าดี
มันคือต้นตำรับเลยเนาะญี่ปุ่นอ่ะใช่ปะ
อืม อืมอร่อยดีอ่ะ
แล้วแล้วคือป้ายมันไม่จกตานะครับคุณเห็นป้ายไหมคือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชิ้น
เออเออ อืมนี่ก็หกชิ้น
นี่หกชิ้นเหมือนกัน
อืม
ไม่จกตา
อ่ะดูลอง
คุณลองนะ
ไม่อร่อยดีนะ ทำไมกูกินแล้วรู้สึกขมๆแต่หน่อยวะขมอะไรวะสมุนไพรเขาเหรอ ลุย แล้วก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะกลัวเค็มก็เลยจิ้มมาหน่อยนึงกลัว
ไม่มีซอสเลยอ่ะ
มีให้แต่กูไม่ได้จิ้มอ่ะ <laughs> กินซอสเนาะเพราะว่านี่มันจะเลี่ยนหน่อย
โอ้โห มันจะหอม หอมขิงก่อนเลย
หอมขิงเนาะ
ใช่ปะใช่ขิงปะ
อืมกินใช่ใช่ใช่เออน่าจะขมเพราะขิงด้วยป่าวะมีขมขมไหม
คิดว่า ผมนิด
อืมกลิ่น
ผม
หมูลองหมูลองไหม
ท่อ
ผมติดปลายลิ้นกลิ่นขิง
เอาเดินมาไหน
แต่รวมแล้วอร่อยนะ
ฮะ
อร่อยดี
อืมอร่อยนะ
แล้วเขาทำติดกันมากเลยเนาะ
เออมันติดกันอ่ะกินยากหน่อย
ทำให้หน่อยดิ
<laughs> แทงแบบไร้อารยธรรมมากเลย <laughs> หมูไส้มันก็เต็มแผ่นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าหมูแน่นขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ไม่แล้ว เขาจะไม่มีซอสให้เหมือนที่ไทยใช่ปะ
มีอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไม่กล้าใส่เยอะกลัวเลอะมือด้วยอืมจริงๆมันใส่ได้นะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาแล้วเนาะเราไม่รู้ไงโอ้ดู
อ๋ อ
ใช่แล้วกินแบบไม่มีซอสมันก็ไม่อร่อย
ดูดูดูมันเยอะ มันจะเป็นซอสจิ๊กโซอะนุกแล้วก็น้ำมันอย่างเงี้ย
เออมันควรจะมีจิ๊กโฉไง
เออ
นี่มันต้องกินกับจิ๊กโฉนะจริงๆอ่ะ
อืมมันถ้าถ้ามีจิ๊กโซน่าจะดีขึ้นนะครับเนาะตัดเลี่ยนเป็นไงรสชาติ
อืม
อร่อย
ทันไหม
ต่างจากเกี๊ยวซ่าที่เคยกินเนาะ
อร่อยอร่อย
เออ
ไส้ดูแบบว่า
ขอดูกล่องหน่อยได้ปะ
<laughs> ได้ได้ได้
ไม่ไส้เยอะด้วย
อร่อยนะ
แต่แต่กล่องดูไม่เหมือนเกี๊ยวซ่าเลยครับ
อืม
เออ
มันเหมือนเป็นซองบุหรี่อ่ะกล่องบุหรี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
<laughs> เออใช่
อืม
อ่ะเหลือนิดเดียวกินให้หมดเอาเหลือสองชิ้นนุกเอาหน่อยไหม
ไม่กินไม่กินไม่กิน
โอเคอ่ะเหลือสองชิ้นผมกินให้หมดเลยครับ นี่ทางตรงไม่ต้องอ้อมเต็มคำ
อืม
อืม
แล้วก็ทิ้งที่หน้าร้านเลยนะ
เต็มปากเต็มคำครับ แป้งมันก็แปลกๆนะ
อืม
แบบว่าไม่ธรรมดา
ใช่ มันเหมือนมีความหนึบหนึบ
มีความเป็น layer เหมือนแบบของขนมจีบอะครับแบบนั้นเลย
เขาขอบคุณกูเว้ยเพราะกูเป็นลูกค้าเขา
เหรอ อ๋อไม่ขอบคุณกู
อืม
อืม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับรสชาติไม่ได้แย่นะครับก็ถ้าเกิดใครมาเดินที่ย่านนี้อยู่แล้วก็ไงลองแวะกินดูนะครับผมว่าโอเคครับไม่ผิดหวังครับ แล้ววันนี้ Mister Four To Go อี พี นี้ก็ลาไปก่อนนะครับไว้ อี พี หน้าผมจะไปไหนฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับวันนี้บ๊ายบายครับ
Mister four to go.
ฉันพอแล้ว
ร้านชื่ออะไรวะสรุปอะ ดูข้างหน้ามีอ่านภาษาอังกฤษปะ
ฉันพอแล้วค่ะอิ่ม
โอซาก้าโอโช
โอโจโอซากะ
เออโอโช